จับไปเลย
ก็สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาสามตะกร้าเนาะสามตะกร้า สามตะกร้าหน้าบ้านนี่ คันนามันสูงพี่น้องนี่มันบ่หวิด ใบนา พอดีเอารถข้ามใบนาเราไปดันขี้ดิน อยู่คันนาออก พอดี ดันขี้ดินอยู่คันนาออกแล้วก็ ฮอดคันนาปั๊บก็ จมมับลงรถพี่น้องนี่เนี่ย ติดคาจุลูเลย ฟรีลุนๆเลยไปบ่ได้เลยพี่น้องเนี่ย <laughs> ยึกแล้วก็บ่ไปเนาะพี่น้องขนาดมีล้อกันฟรีเด้ล้อกันฟรีล้อตะกุยเนาะใส่ล้อเหล็กนะ นี่ก็ พอดีก็เอาไม้มาเนาะพี่น้องนี่เอาไม้มาใส่ เอาไม้มาใส่เนี่ยบ่ได้เอาใส่ตรงล้อเด้พี่น้องเอาใส่ตรงมัน ห้องตรงล้อเหล็กมัน ล้อตะกุยมันนะพี่น้องนี่ ล้อตะกุยมัน มันยังค่อยสิบืนขึ้นได้นะพี่น้องนี่ฮะ ห้องทั้งล้อหน้าล้อหลังนะพี่น้องห้องเบิดทุกล้อเลย อันนี้ก็ใส่เกียร์หนึ่งธรรมดานะพี่น้องนี่เกียร์หนึ่งธรรมดานี่เห็นบ่พี่น้อง มันก็จะฟรีนะมันบ่ขึ้นนะพี่น้องเนี่ยล้อมันก็จะหมุนลงสิล่ะ บัดนี้เฮาก็สิมาเหยียบล็อกกันฟรีนะพี่น้อง เร่งเครื่องเบาๆพี่น้องนี่เหยียบล็อกกันฟรีแล้วเนาะพี่น้องนี่เหยียบแล้วนี่ เหยียบล็อกกันฟรีบ่ต้องเหยียบล็อกกันฟรีนี่ ห้ามเร่งเครื่องนะพี่น้องเด้อเร่งเครื่องให้เบาที่สุด บองสั้นนะเพลาเฮาสิขาดนะพี่น้องเฮาก็คอยเฮ็ดนี่พี่น้องมันจะคอยขึ้นมานี่เห็นบ่ เนี่ย คอยจะขึ้นมาเนี่ยเห็นบ่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง การเหยียบล็อกกันฟรีก็คือ ล้อเขาจะทำงานเบิดทั้ง4ล้อนะพี่น้องนี่ขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่เนี่ยขึ้นมาแล้ว พอดีมันขึ้นแล้วบัดนี้เฮาก็ค่อยมาใส่เกียร์ธรรมดานะ ขึ้นมาแล้วอันนี้ก็คือบ่ได้เหยียบล็อกกันฟรีแล้วพี่น้อง เขาก็จะขึ้นมาแล้วพี่น้องเนี่ย นะก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง การเอารถขึ้นจากกัน รถติดลมเนาะติดลมติดตม เล็กๆน้อยๆเนาะอาจจะมีประโยชน์แน่ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ รถติดรถจมเนาะการเหยียบล็อกกันฟรีเฮาเหยียบวิธีใดใส่วิธีใดเนี่ย
งานเขาพี่น้องงานเขา เอาดึงขึ้นดึงขึ้นมาเลย
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องนี่เบิ่งนี่เห็น
เดี๋ยวที่เอา
<laughs> เนี่ย
ปลายมันเดือให้ดอก
ขาดจากปากได้พี่